จอดเลยไหมพี่
จอดนี่ก็ได้เอาไปผ่านด่านเลยก็ได้
เอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละ
วิ่งเลยไปก่อนก็ได้
เนาะ เอาตรงนี้มั้งนี่ไง
ไม่วิ่งเลยไปก่อนวิ่งเลยไปก่อน
มันอยู่นี่ไง
เดี๋ยวพี่ลงเองพี่ลงเองเดี๋ยวพี่ลงก่อน
จอดตรงนี้เลยก็ได้มั้ง
เอาจอด
ไป จอด พอแล้วครับ
ดาวกระจายเลยพี่น้อง นู่น มานะมานะ มานะนู่นในซอยในซอย อันนี้เล่นกันดาวกระจายทั่วทิศเลย นู่นครับ จุดอยู่นู่น สามแยกนู่น ตรงนี้ก็เอาแต่ด่านอยู่ตรงนี้ ด่านอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตรงเนี้ยเป็นสามแยก ตรงเนี้ยเป็นสามแยก แต่พากันไปยืนดักนู่นหนึ่ง นู่นเป็นชุด แต่ด่านอยู่ตรงนี้นี่ ป้าย150 เมตรตั้งห่างจากด่านประมาณ10 เมตร แต่พากันไปยืนดักอยู่นู่นนู่นนู่นในซอยนู่นนู่น แล้วก็พากันไปยืนดักอยู่ตรงนู้นนู่นอันนี้ไปยูเทิร์นแล้วนี่สามแยก เป็นของสภ.แหลมฉบัง สวัสดีครับ ท่านผู้กองเลยครับ
ครับผมพี่ครับ
ท่านผู้กองนิยม
ครับผมพี่
ท่านผู้กองนิยมทำไมเป็นดาวกระจายแบบนี้อ่ะ
มันเป็นจุดสกัดมันมีเหตุวิ่งราวทรัพย์อะไรบ่อย ก็เลยเป็นจุดสกัดคอยดูว่าหนึ่งเมาไหมลักษณะรถต้องสงสัยไหมอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ผมว่าผู้กองตอบไม่ถูกแล้วแหละ
<laughs>
จริงๆแล้วจุดสกัดเนี่ยผู้กองต้องได้รับเหตุมาก่อนว่าเขาแจ้งวันนี้เวลานี้
มันมีเหตุวิ่งราวทรัพย์
มีเหตุวิ่งราวทรัพย์อยู่ข้างหน้า
บ่อย
เจ้าหน้าที่รบกวนตั้งจุดสกัดให้หน่อยอันนี้เพื่อจุดประสงค์เพื่อจับผู้ร้ายแต่
ป้องกันเหตุด้วยครับพี่ครับ
ถ้าป้องกันเหตุ
ครับ
ผู้กองไม่ควรให้ลูกน้องไปยืนแบบนี้ อันนั้นเขาเรียกว่ายืนดักนั่นแหละนี่อันนี้เขาเรียกยืนดัก
แถวนี้มันมีเหตุบ่อยครับพี่ครับ
ผมเข้าใจว่าเหตุบ่อยท่านผู้กองแต่ระเบียบในการตั้งจุดตรวจ
ครับ
อันนี้ผมเรียกว่าจุดตรวจนะไม่ใช่ว่าจุดสกัดนะเพราะจุดสกัดที่ผู้กองพูดถึงเนี่ยมันยังไม่มีเหตุเกิดขึ้นแต่เหตุที่ผู้กองอ้างถึงนี่คือมันเกิดขึ้นเมื่อหลายวันมาก่อนหรือเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น
ครับครับพี่ ครับ ครับ
แต่ผู้กองมาพูดให้ผมฟังแต่จริงๆแล้วนี่มันคือจุดตรวจผู้กองขออนุญาตผู้บังคับการใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องนี่คือจุดตรวจถ้าจุดสกัดผู้กองขออนุญาตผู้กำกับได้เลย
ครับ
แต่มันต้องมีเหตุแต่ประเด็นที่ผู้กองให้ลูกน้องไปยืนเห็นไหมตรงนั้นมันไม่มีแสงไฟเลย และมันเป็นหัวโค้งด้วย แล้วตรงเนี้ยป้ายหยุดตรวจก่อนจะถึงมันก็ไม่มีด้วยและมันเป็นทางร่วมทางแยกด้วย แบบเนี้ยผู้กองไม่ควรทำจริง ผมว่ามันไม่มีในระเบียบถ้าผู้กองจะเอาระเบียบการตั้งจุดตรวจผมให้ผู้กองได้นะ
ครับครับพี่ครับ
จริงๆผมสามารถเอาระเบียบมาให้ผู้กองได้
ครับครับ
แต่ผมไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าผู้กองเป็นถึงผู้ควบคุมด่าน
ครับ
ผู้กองจะต้องรู้วิธีการปฏิบัติถูกต้องนะครับอันนี้ผมมาแนะนำผู้กองเฉยๆครั้งต่อไปผมขอให้ผู้กองไม่เอาแบบนี้ได้ไหมเนี่ยแบบนี้
ครับ ครับครับผมครับพี่ครับ ครับได้ครับได้ครับ
แบบนี้ได้ไหม
ครับผม
มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ครับผมครับพี่
มันไม่ปลอดภัยเพราะว่าเลี้ยวไปเจอเลยอ่ะผู้กองดูดิ
ครับพี่ครับ
อันนี้ที่ผมมานี่ผมไม่ได้ว่าตั้งใจมาหา
ครับพี่
เรื่องผู้กองนะเพราะว่าประชาชนเขาร้องเรียนไปว่าเขารู้ว่าผมอยู่ชลบุรี
ครับ ครับ
บอกว่าพี่แจ็คมาดูหน่อยหัวโค้ง ผมก็ถามว่ามันคืออะไรหัวโค้งยืนดักหัวโค้งอ้าว ผมก็เลยต้องมาดูด้วยตาตัวเองเผื่อบางคนเขาโกหกผมไง
ครับ <laughs> ครับ
อันนี้ผู้กองผมรบกวนผู้กองให้ยกเลิก2 จุดนี้ได้ไหม
ครับ ได้ครับได้ครับ
ยกเลิก2จุดนี้แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มายืนรวมกันตรงนี้ดีกว่ามันจะเป็นภาพที่สวยงามกว่า
ครับครับ ครับผมครับ
เพราะประเด็นคือมันไม่มี CCTV ตรงนั้นอะแสงไฟแล้วก็ไม่เพียงพอด้วย
ขออนุญาตพี่แจ็คฮะแต่ละคนมีกล้องอะไรบันทึกด้วย
ครับ กล้องถูกต้องครับผู้กองแต่แสงสว่างในเวลากลางคืนมันต้องเพียงพอ
ด้านในเคหะด้านมุ่งหน้า ด้านมุ่งหน้าไปสตังเก็บด่านเลยครับ
ตรงนี้
ด้านสองด้านนะครับ
เลยตลาดสตังนะครับเนี่ยตลาดสตัง FC ที่แจ้งผมไปนั่งกินข้าวอยู่ในตลาดสตังเมื่อกี้เนี่ย <laughs>
<laughs>
เนี่ย FC นั่งกินข้าวในตลาดสตังเมื่อกี้เนี่ยที่แจ้งผมไปเนี่ยประมาณ ไม่ถึง10 นาทีหรอกเพราะว่าเมื่อกี้ผมเติมน้ำมันอยู่ปั๊มปตทถนนใหญ่
อ๋อ
ไม่รู้รู้ได้ไงว่าผมอยู่แถวนี้ <laughs> ก็เลยแวะมาเยี่ยมชมนะครับ
ครับพี่ครับ
อันนี้คือสภ.แหลมฉบังนี่มีสมาชิกสมาคมนักรบด่านเถื่อนมาหลายครั้ง
ครับพี่ครับ
นะครับผมก็อยากให้ผู้กองปฏิบัติให้มันถูกต้อง
ครับ
คือพวกผมนี่ไม่ได้มีปัญหากับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะผู้กองนะต้องเข้าใจผมด้วยเนาะ
ครับ ครับพี่ครับ
ถ้าประชาชนเขาร้องเรียนไปแสดงว่าเขาเคลือบแคลงสงสัยแต่เขาไม่สามารถสอบถามได้
ครับ
แต่พวกผมในฐานะตัวแทนเนี่ยผมขออนุญาตสอบถามอะไรที่มันไม่ถูกก็ขอแนะนำให้ผู้กองแก้ไข
ครับผม
นะครับผมไม่ได้มีปัญหากับผู้กองนะผู้กองต้องเข้าใจผมด้วยนะ
ครับครับครับพี่แจ็คครับเข้าใจครับพี่แจ็คครับ
<laughs> ครับผมก็ขอบคุณผู้กองที่ รับคำแนะนำไปแก้ไขนะครับเนาะ
ครับ ครับผมพี่
เราจะได้อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องดีกว่า
ครับมาดูได้ครับพี่แจ็คมีอะไรพี่แจ็ค
เราจะไม่มีแบบว่าเฮ้ย มาทะเลาะกันมาอะไรกันไม่เอาดีกว่า
มาแนะนำมาบอกพวกผมนะครับพวกผมอยู่ด้วยกันพี่
ใช่มันเป็นเรื่องดีผู้กอง ใช่
ต้องคอยช่วยกันดูช่วยกัน
ครับ
บอกว่าอะไรมันถูกมันควรไม่ใช่ว่าตำรวจทำจะถูกไปทุกเรื่อง
ถูกต้องถูกต้องครับ ครับผู้กอง ผู้กองรับฟังพวกผมแล้วก็ผมก็รับฟังคำชี้แนะจากผู้กอง
ครับครับแจ็ค
เอาแบบว่าแฟร์ประชาชนอุ่นใจผู้กองทำงานสะดวก
ครับ
โปร่งใสตรวจสอบได้เนี่ยมันไม่มีใครเดือดร้อนเลยจริงๆถ้าผู้กองตั้งด่านถูกต้องเนี่ยยืนอย่างเงี้ยแสงไฟสว่างเพียงพอโอเคมี CCTV มีป้ายหยุดตรวจป้ายเนี้ยจริงๆแล้ว550 เมตรต้องนู่นเลยเสาไฟไปนู่นไอ้ตั้งตรงนี้มันก็ไม่เหมาะแล้ว <laughs> แล้วยิงตรงนั้นด้วยมันไม่มีอะไรเลยตรงนั้นอ่ะ
ครับ
โอเคผู้กองยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่แจ๊คครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้จริงๆแล้วเป็นจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆแล้วด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ยพวกผมสนับสนุนเต็มร้อยนะ
ครับ
เพราะผมไม่อยากให้ใครขับเมาแล้วขับ
ครับ
ผมเกลียดมากเลยไอ้พวกที่เมาแล้วขับมันไปสร้างปัญหาคนอื่นเขา ถ้ามีผู้กองมาปฏิบัติหน้าที่แล้วด่านแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าผู้กองตั้งแบบโปร่งใสตรวจสอบได้นี่ น้องมานะน้องมานะพี่เป็นคนบอกเอง พี่เป็นคนบอกให้ย้ายถิ่นมาตรงนี้เอง คือด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ยจริงๆแล้วพวกผมเนี่ยอยากให้มันมีทุกๆจังหวัด
ครับ ครับ
แต่ผู้กองต้องใช้ดุลพินิจว่าคนไหนมีเหตุอันควรเชื่อว่ามีพฤติกรรมเมา
ครับ
ถึงจะเรียกตรวจ
ครับ
แล้วเวลาตรวจเจอเนี่ยผู้กองผมอยากให้ ทำบันทึกแล้วก็จับกุมดำเนินคดีทุกคน
ครับผมครับ
เนาะอย่าเอาเหมือนบางสภ.ที่ผมไปเจอ ขึ้นรถตู้ไป10 คนถึงโรงพัก2 คนแบบนี้มันเป็นภาพที่ไม่ดีเนาะ ผมอยากให้แหลมฉบังเนี่ยเป็นสภ.ตัวอย่างในใจประชาชนเวลาเขามาพบเจอหรือว่ามาเห็นจะได้พูดคุยแบบกับตำรวจแบบญาติมิตร
ครับ ครับ
มันจะดีมากเลยโอเคยังไงก็ขอบคุณผู้กองมากวันนี้ผมไม่รบกวนแล้วแหละครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับพี่แจ๊คครับครับพี่แจ๊คขอบคุณครับแจ๊คครับ
ก็เป็นผู้กองนิยม ชัยสาวงศ์นะครับ มีกล้อง CCTV นะครับมีกล้อง CCTV 2 ตัว
ตรงนี้ลูกหนูยูเทิร์นกลับไปตรงนี้ถึงร้านสตังค์แล้วก็เลี้ยวขวาตรงไปสามแยกไฟแดงสวนสาธารณะ อยู่ตรงข้ามสวนสาธารณะ
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกคนครับ
ค่อยๆขับรถไปหลบไปนะ
ร้อยตำรวจเอกนิยมชัยสาวงศ์ นะครับ ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แหลมฉบังนะครับ
เดี๋ยวค่อยเก็บครับเดี๋ยวคุยกับพี่ๆเขาก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บนะฮะเรา ไม่มีอะไรให้พี่เขาตรวจสอบได้
ไม่เป็นไรครับพี่ถ้าปฏิบัติแบบว่าโปร่งใสตรวจสอบได้อันนี้พวกเราสนับสนุนนะครับ
พี่ๆเขาเข้าใจพี่ๆเขาเข้าใจ
ครับ ทำต่อเลยครับไม่มีปัญหาครับ
<laughs>
เดี๋ยวจะหาว่าพวกผมมาแล้วพวกพี่เลิกไม่เอานะครับไม่เอา
เดี๋ยวตำรวจพวกพี่มาพวกผมเก็บมันเป็นภาพที่เสียหายก็ไปใหญ่
ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บทำงานต่อไปนะครับ
ก็คือ ครับ ก็ตั้งตามแผนตั้งตามระยะเวลาแล้วก็ตามแบบแผนที่กำหนดมานะครับ
อ่า
ไปก็ต้องไปเขียนรายงาน
<laughs> นะอันนี้ทุกคนฝากเข้าใจด้วยนะครับพวกผมไม่ได้สนับสนุนเมาแล้วขับนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วผู้กอง น่าจะ ติดป้ายว่าเป็นด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ อันนี้มันจะสวยหรูมากเลย
ครับ
นะครับ ถ้าติดแบบนี้มันประชาชนก็จะเข้าใจแค่ว่าเฮ้ยมันเป็นจุดตรวจแต่ไม่รู้ว่าจุดตรวจอะไรเพราะในระเบียบการตั้งจุดตรวจมันจะมีว่าจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์จุดป้องกันอาชญากรรมจุดปราบปรามจุดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับอันนี้ทุกประชาชนเขาจะได้เห็นว่าชัดเจนนะอันนี้คือจุดอะไร
ครับ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าประชาชนทั่วไปก็บอกเฮ้ย ด่านทุกอย่างเห็นไหมผู้กองเป็นผู้กองผู้กองจะเข้าใจยังไง
ครับ
ด่านทุกอย่างเป็นผมก็โหเอาทุกอย่างเลยเหรออะไรประมาณนี้นะอันนี้ว่ากันคือ เราคุยกันเฉยๆ
ครับพี่ครับ
ผมรับฟังจากประชาชนที่เขาร้องเรียนมาผมก็เลยมาถ่ายทอดมาคุยกับผู้กอง
ครับพี่แจ็คครับ
ผู้กองจะได้รับรู้ว่าความรู้สึกของประชาชนเวลาเขาเห็นด่านที่มันไม่โปร่งใสเขารู้สึกยังไง เนาะตามนั้นครับผู้กองไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณผู้กองเนาะ
ครับครับพี่ครับ
เบอร์ผู้กองเบอร์ไหน
เบอร์0835199
ไหนๆผมก็ได้คุยกับผู้กองแล้ว
ครับ
ขออนุญาตขอเบอร์โทรผู้กองเลย
ครับพี่ 083ครับแจ็คครับ
083แป๊บนึง
ถามผู้กองนิดนึงผู้กอง
083
ครับ เดี๋ยวนะผมให้เบอร์แป๊บนึง
แป๊บนึงป๋าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงป๋า083
5199
5199
878ครับ
สพแหลมฉบังครับ
878
ครับ
โอเค
เป่าเมา
ผู้กองนิยมโอเคโอเคครับ
นิยมครับแจ็คครับ พี่แจ็คมีอะไรก็โทรหานะ
ได้ ไม่พอดีถ้าเกิดประชาชนเขาร้องเรียนผมไปเหมือนวันนี้
ครับ บางทีพี่แจ็คอยู่ไกลก็โทรมาเลย
ผม ใช่ผมจะได้โทรมาผู้กองครับพอดีประชาชนร้องเรียนแบบเนี้ย
ครับ
ใช่ของผู้กองไหมยังไงก็รบกวนผู้กองปรับปรุงแก้ไขอะไรเงี้ยเราจะได้สื่อสารกันได้ทุกที่เนาะโอเคขอบคุณผู้กองมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ครับครับแจ็คครับ
รอต่ออ รอต่ออนิยม นะครับ แหลมฉบัง โอเค อ่ะ ก็ฝาก ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ การที่เราเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเราสามารถพูดคุย หรือเสนอแนะ นะครับเสนอแนะนะเสนอแนะ ถ้าเจ้าหน้าที่ยอมรับฟังแล้วเอาคำติเตือนของพวกเราไปปฏิบัติมันเป็นเรื่องดีในอนาคตนะครับไม่ใช่ว่าเราลงมาเราจะมาหาเรื่องจะมาเอะอะโวยวายไม่เอาไม่เอาอันนั้นใช้สำหรับ ตำรวจที่เก่งๆกลางๆ ตำรวจที่ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน นะครับ ตามนั้นนะ ไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่รู้นะครับ ถ้าเอากันจริงๆเนี่ยถ้าเอากันจริงๆเนี่ยสังคมเรามันจะอยู่ยากนะครับ เพราะ ตำรวจ จะต้องอยู่คู่กับ คนไทยไปอีกนานแสนนาน แต่ถ้าเราสามารถทำให้ตำรวจนะครับทำให้ตำรวจทั่วประเทศ ยอมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ยอมปรับเปลี่ยนในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง อะไรที่ประชาชนเคลือบแคลงสงสัย อะไรที่มันไม่เป็นไปตามระเบียบ พวกเราลงมาสอบถามลงมาแนะนำท่านก็รับไปปฏิบัติอันนี้เป็นเรื่องดีผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องดีนะครับเมื่อก่อนนี้เราจะ อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเฮ้ย มันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีเจ้าหน้าที่บางคน นะครับอยากที่จะ พูดคุยสื่อสารมากกว่าที่จะปล่อยให้มันเป็นประเด็นนะครับเพราะต้องขอบคุณผู้กองนิยมนะครับตามนั้นนะ ผมไม่ได้กีดขวางหรือไม่ได้ ทำให้ท่านเดือดร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านปฏิบัติถูกต้องพวกผมสนับสนุนยิ่งเป็นด่านแอลกอฮอล์เนี่ยด่านแอลกอฮอล์เนี่ยจะต้องมีคู่สังคมไทย ผมไม่สนับสนุนการเมาแล้วขับนะครับใครที่บอกว่าเกลียดผมเฮ้ยสนับสนุนตำรวจให้มีการตั้งด่านเป่าเมา ผมสนับสนุนทั่วประเทศด่านเมาแล้วขับนะครับผมสนับสนุนทั่วประเทศแต่ต้องปฏิบัติให้มันตรงไปตรงมาเจอคนเมาแล้วขับเจอเหตุอันควรสงสัยเจอพฤติกรรมอันไม่ปกติสามารถตั้งจุดตรวจและเรียก ตรวจคนเมาได้นะครับตรวจคนเมานี่ต้องมีการเป่าเทสแล้วก็เป่ายืนยันผล และต้องเอาผลการเป่าแอลกอฮอล์ให้เขาดูด้วยว่าปริมาณที่เขาดื่มมา มันเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือไม่นะครับอันนี้ต้องอธิบายนะครับเจ้าหน้าที่ต้องอธิบายเพื่อให้ประชาชนเข้าใจเพื่อให้ประชาชนไม่เคลือบแคลงสงสัยในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อย่าไปทำเหมือนบางสน.ในพื้นที่ของบชน.แบบนั้นไม่เอานะครับ ตลาดอะไรนะเนี่ยนี่เขาเรียกตลาดอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วเขาเรียกตลาดอะไรไม่รู้ คนแถวนี้จะรู้ดีนะครับ อันนี้ปล่อยให้ทีมงานเขาทำงานไปนะครับ ผมก็ได้พูดคุยกับผู้กองแล้วนะ เป็นด่านของสภ.แหลมฉบังนะครับต้องขอบคุณผู้กองนิยม ชัยสาวงนะครับชัยสาวง ขอบคุณมากนะครับ ที่รับคำแนะนำจากพวกผมนะครับ พวกผมทำหน้าที่ในนามของตัวแทนภาคประชาชน พวกผมไม่ได้มีอคติกับเจ้าหน้าที่นะครับ ยิ่งถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ รับฟังเหตุผลจากประชาชนพวกผมก็ยินดีให้คำแนะนำและก็ยินดีที่จะรับฟังในเหตุผลของทุกท่านที่พวกท่านมาปฏิบัติหน้าที่นะครับ โอเคนะครับ อ๋อท่านแนะเหรอครับ อันนั้นเป็นเรื่องของท่านแนะพี่เราจะไม่ไป คือความคิดของคนนะครับ ความคิดของคนคนเรามัน108 1,900เราจะไปห้ามความคิดของทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดเราไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราจงทำในสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดแล้วถูกต้องที่สุดแล้ว ส่วนคนร้อยคนพันคนที่เข้ามาดูอันนั้นปล่อยให้เป็นจินตนาการหรือความคิดของส่วนบุคคลไปนะครับทุกคนสามารถ มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ เราจะไปห้ามความคิดเขาไม่ได้ตามนั้นนะครับนะ แต่บอกเลยว่าถ้าตำรวจคนไหนบอกว่าพวกผมมาไลฟ์สดแล้วเป็นสเกลให้พวกขนยาพวกขนยาจะได้รู้ว่าตรงนี้มีด่านจะได้ไม่ต้องขี่เข้าด่านอันนั้นคือความคิดของตำรวจโง่ๆนะครับตำรวจโง่ๆเท่านั้นที่คิดได้นะครับผมจะบอกให้ไอ้พวกขนยามันฉลาดกว่าเยอะนะครับผมไม่ได้บอกว่าฉลาดกว่าตำรวจแต่ผมบอกเลยว่าพวกขนยามันฉลาดกว่าเยอะฉลาดกว่าพวกผมด้วยซ้ำไปนะครับ มันไม่จำเป็นที่ต้องมาติดตามพวกผมหรอกว่าเฮ้ย ติดตามพวกนักรบด่านเถื่อนนะมันไปไล่ด่านเราจะได้รู้ว่าด่านตรงไหนมันไม่ใช่ครับ เพราะพวกผมเนี่ย ไม่ได้มีทั่วประเทศ แต่การขนยามีทั่วประเทศใช่ไหมครับ หลายๆจังหวัดไม่มีนักรบด่านเถื่อนหลายๆจังหวัดไม่มีการไลฟ์สดการตั้งด่านปฏิบัติหน้าที่แต่ทำไมยังมีการขนยาอยู่ได้ใช่ไหม อันนี้ต้องแยกแยะนะครับต้องแยกแยะให้เข้าใจก่อนนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า โจรฉลาดกว่านะแต่ผมบอกว่าโจรมันมีวิธี ที่ดีกว่าที่ต้องมานั่งคอยดูไลฟ์สดพวกผมนะครับ ตามนั้นแล้วกันนะ ส่วนใครที่บอกว่าพวกผมเนี่ย เป็นสายให้สเกล หรือว่าเป็นสายให้พวกขนยาอันนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะความคิดของคนแต่ละคนแตกต่างกันไปเราห้ามกันไม่ได้นะครับ ก็ให้ป๋าธนพัฒน์เขาพูดคุยไป ผมถือว่าผมได้พูดคุยกับ ผู้กองนิยมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เข้าใจแล้วผู้กองพร้อมที่จะนำไปปฏิบัติและก็นำไปแก้ไขในทุกๆอย่างที่ อาจจะไม่เหมาะสมนะครับอาจจะไม่ถูกต้องเนาะ ตามนั้นครับขอบคุณทุกท่านนะครับผม อ๋อได้ วันนี้มาด้วยชุดเหลือง พอดีมาธุระที่ ชลบุรี ก็เลยยังกลับไม่ถึงบ้านเลย มี FC นั่งกินข้าวอยู่นี่ FC เดี๋ยวผมปรับกล้องให้ดู นี่ FC นั่งกินข้าวอยู่ตลาดนี้ แล้วแจ้งผมไปเมื่อกี้ <laughs> เผอิญผมเติมน้ำมันอยู่ไอ้ถนนใหญ่พอดี จากนี้ไปถนนใหญ่ประมาณกิโลหรือ2 กิโลนี่แหละครับเนี่ยจากตลาดนี่ไปจากถนนไปถนนใหญ่ประมาณกิโลหรือ2 กิโลนี่แหละ เขาแจ้งผมไปพอดีผมเลยเอ้าให้มันอยู่ใกล้ๆนี่หว่าอ่ะลองขี่เข้ามาดูนะครับ เจอด่านนี้ตลอดได้ไหมต่อไปนะ ต่อไปถ้าใครเจอนะครับถ้าใครเจอผู้กองนิยมนะ ถ้าใครเจอผู้กองนิยมเนี่ยผู้กองนิยมเนี่ยถ้าใครเจอผู้กองนิยมก็ สอบถามพูดคุยกับผู้กองได้เลยผมเชื่อว่าผู้กองยอมรับฟัง ทุกๆคำแนะนำของประชาชนนะครับ หรือถ้าใคร เจอนะครับผู้กองนิยมร้อยตำรวจเอกนิยมเป็นหัวหน้าด่าน แล้วมีปัญหาหรือว่าพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง ติดต่อผมได้เดี๋ยวผมสอบถามให้โดยตรงกับผู้กองนะตามนั้นครับโอเคขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆท่านนะครับป๋าธนพัฒน์ก็นู่นแหละยาว ยาวนะ วันนี้ก็น่าจะเงียบ พี่สิริชัย พี่สิริชัยนี่เจ้าภาพ อันนี้เขตพื้นที่รับผิดชอบของพี่สิริชัย ยังไงก็ฝากด้วยเรามีสมาชิก สมาคมนักรบด่านเถื่อนนะครับนี่ก็คือพี่สิริชัย ชื่อ Facebook พี่สิริชัยอะไรนะ สิริชัยบุญเอี่ยมนะครับเป็นสมาชิกสมาคมนักรบด่านเถื่อนที่อยู่ในพื้นที่นี้มีอะไรก็ติดต่อพี่สิริชัยได้เลยนะครับ Facebook สิริชัยบุญเอี่ยมนะอันนี้คือตัวแทนของสมาคมนักรบด่านเถื่อน ในพื้นที่สภ.แหลมฉบังนะต่อไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งไป
นะครับทีนี้ก็เป็นเหตุผลว่ามันต้องมีคนที่ดื่มแล้วขับรถมาผ่านตรงแยกนี้ นะครับ คือเหมือนกับมีเป้าหมายว่าจะต้องจับได้ หลายราย
กล้องสวยอ่ะโอ้ย
การที่
พอได้กล้องสวยหน่อยเอาใหญ่เลย